ไม่เขินเหรอเออเคลมอะไม่เขินเหรอ <laughs> Miss World เรามงอ่ะดีใจด้วยเพราะว่า บี อี ซี ทำมานานแสนนานยังไม่มงจนเนี่ยคุณไบอันเจ็บไข้ได้ป่วย
เมาฉ่ำยำบันเทิง
แต่ที่อยากรู้คือเอ๊ะเจ้าภาพข้างหน้าประเทศอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ไรอย่าไร้สาระเออไปไปเฉลิมฉลองกันนู่นไปไปเร็วๆรีบไปฉลองกันเร็วๆ Miss World เรามงอ่ะดีใจด้วย เพราะว่า บี อี ซี ทำมานานแสนนานยังไม่มงจนเนี่ยคุณไบอันเจ็บไข้ได้ป่วย นะฮะ คุณจูเลียก็เจ็บไข้ได้ป่วยนะฮะ ภายใต้ บี อี ซี เทโลผู้ถือผู้เป็นเจ้าของสัญญาดีใจด้วยนะฮะเดี๋ยวเธอก็คอยดูนะว่าเขาต้องทำอะไรกันบ้างไปเร็วๆกดตะกร้าก่อนเฮียตื่นเต้นทุกคนอยากฉลองไปฉลองไปยินดีกันเลยดีแล้วถูกต้องไป ไม่ต้องมาแบบกระแทกแดกดันไม่ได้มีผลอะไรเลย เจ้านายฉันชนะฉันก็ดีใจดีจะไม่ดีใจได้ไงเราโอ๊ยตายแล้วเออ นะฮะไม่ยังมาเขินมาเขินเรื่องอะไร ไร้สาระจริงๆเลยไร้สาระไร้สาระที่สุด เก็บเป็นดีดี ต้องขอบคุณคุณไบอันมาคาเจ้าของลิขสิทธิ์ Miss Thailand World โดย บี อี ซี เทโลและพี่โป้ง นะฮะที่แบบให้ engagement ผมเยอะมากแล้วก็ดีใจด้วยกับ บี อี ซี นะครับ yeah โทรไป congrats กับเจ้านายแล้วตั้งแต่เช้าว้ายดีใจด้วยนายเนี่ยทำกันมาตั้งนานโอเคในที่สุดเจ้านายทำได้ฮะเออเลิศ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 นะโอเคมากดสบู่สิไปมากดสบู่แล้วมากดสบู่นะฮะไม่เขินเหรอเออเคลมอะไม่เขินเหรอ ไม่เขินเหรอ โอเคตัวบุคคลโอเคแต่อย่าไปเคลมอย่างนั้น collaborate กันดีกว่าอย่าไปเขินเขินอะไรกัน กูเขินตายเลยนะ ไปเร็วๆคุณไบอันแกเก่งจริงนะบอสใช่แกสนิทกับคุณจูเลียแล้วแกแบบอยู่กันมานานอ่ะ สามสิบปีอ่ะเออ สามสิบปีตั้งแต่คนแรกชื่อส้มชนาการชัยศรีอืมแกถือมานาน แกถือทุกวันนี้แกก็ยังถืออยู่ เราต้องให้เครดิตแกไงเพราะตามคู่สัญญาแกเป็นคนถือลิขสิทธิ์แกเป็นคน run business นะฮะ อ่ะเราต้องแยกกันนะระหว่างตัวแทนกับ อ่ากับเจ้าของที่ส่งคู่สัญญานะจ๊ะ เร็วก็ผมพูดตามความจริงอ่ะทุกคนต้องอยู่บนพื้นฐานความจริง อืมแต่ถ้าคนจะแบบไม่ยอมรับความจริงจะพูดไปเรื่อยไปเปื่อยอย่างเงี้ยมันก็คนละเรื่องกัน มันก็คนละเรื่องกันใจลึกเพื่อความสะใจแต่บนพื้นฐานเราต้องพูดความจริงก่อนเออความจริงเป็นสิ่งไม่ตายมันเป็นข้อกฎหมาย นะฮะใครเป็นเจ้าของก็คือคนนั้นเป็นเจ้าของใครเซ็นสัญญาก็คือคนนั้นเป็นคนเซ็นใครจ่ายค่าลิขสิทธิ์คนนั้นก็เป็นเจ้าของ นะฮะแดกดันคนอื่นมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกสำหรับคนที่ชนะนะ ควรจะไปทำให้มี value กันมันเป็นเรื่องดีแล้วเราเห็นเราดีใจด้วย นะก็ยังย้ำอยู่เหมือนเดิมดีใจกับ บี อี ซี Tero บริษัทผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Thailand World ตามกฎหมายและถูกต้อง และเป็นผู้จ่ายเงินค่าลิขสิทธิ์ และผู้ชนะก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขระหว่าง บี อี ซี กับ Miss World ทุกคนไปดูมาให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าไหมว่าในข้อตกลงเขาต้องทำอะไรและไม่ต้องทำอะไรกันบ้าง นะฮะ ไปดูกันก่อนไหมเงินลงเงินรางวัลอะไรผมขี้เกียจจะอธิบายนะก็แล้วแต่ใครจะจินตนาการกันไป นะฮะแล้วแต่แต่ความจริงมันก็คือความจริงครับ นะฮะเพราะว่าคนมงก่อนหน้านี้ก็คือเช็คสนิทกันมาก นะฮะ สนิทกันมากได้เท่าไหร่อะไรยังไงทาทาน่าบอกหมดฮะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ